ครับสวัสดีครับก็ ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์จะสอนวิธีการใช้กล้องเนาะก่อนที่เราจะใช้กล้องนะครับ เราก็ต้องทำการเคลื่อนย้ายกล้องจากตู้เก็บกล้องก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการในการเคลื่อนย้ายหรือวิธีการในการถือกล้องนะครับ ก็ง่ายๆเนาะก็จะใช้มือข้างที่ถนัดนะครับ ก็จับที่อาร์มของกล้องนะครับ ก็มืออีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ใช้รับน้ำหนักของกล้องเนาะก็ถ้าเกิดเรามือเรานะครับ ไม่มีกำลังพอก็สามารถเอาตัวกล้องเข้ามาประชิดตัวนะครับ แล้วก็ให้น้ำหนักกล้องมันถ่ายมาที่ตัว เพียงแต่ว่าในการยกกล้องหรือในการเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะต้องทำให้ตัวกล้องมันตั้งอยู่กับพื้น เก้าสิบ องศานะครับ อาจารย์หมุนให้ดูเนาะอย่างนี้นะครับ ก็ยกแล้วเดินไปนะครับ เมื่อเรายกกล้องมาถึงโต๊ะ ปฏิบัติการแล้วนะครับ เราก็หมุนนะครับ ตัวกล้องให้ถูกตำแหน่งเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็คลายสายไฟ เนาะ ใช้มือจับที่ตัวปลั๊กนะครับ ตัวหัวปลั๊กเนาะสอบเสียบกับเต้าเสียบที่โต๊ะปฏิบัติการนะครับเอ่อจะเห็นได้ว่ากล้องจุลทรรศน์นะครับ ตัวนี้เนาะ หลักการนะครับที่ทำให้เกิดภาพก็คือแสงต้องผ่านวัตถุในที่นี้นะครับ เราใช้ ตัวแหล่งกำเนิดแสงไม่ได้จากเป็นดวงอาทิตย์จะเป็นหลอดฮาโลเจน ฉะนั้นนะครับสวิตช์ในการเปิดเปิดไฟนะครับ หรือเปิดตัวแหล่งกำเนิดแสงนะครับ จะอยู่ที่ฐานของตัวกล้อง ซึ่งฐานตัวกล้องที่เราเห็นนะครับ สวิตช์ ก็จะอยู่ตรงนี้อย่างที่อาจารย์ชี้ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีตัวศูนย์กับหนึ่งเวลาเปิดนะครับ ก็ดันสวิตช์ไปที่หมายเลขหนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟก็ยังไม่สว่างเนาะเราต้องนะครับจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ปุ่มนี้นะครับในการเพิ่มความสว่างของหลอดฮาโลเจนได้ นะครับ เราก็ค่อยๆหมุนเพิ่มขึ้นไปนะครับ อาจารย์แนะนำนะครับว่าปรับให้ความสว่างอยู่แบบกลางๆ เวลาเราดูกล้องจะได้สบายตา เมื่อมันพร้อมแล้วนะครับ เราจะเอาตัวอย่างนะครับที่เราต้องการศึกษา เอาไปวางบนแท่นวางวัตถุนะครับ วิธีการก็คือเราใช้มือนะครับ ดันตัวหนอบนะครับของตัวคลิปที่ใช้ในการหนีบแผ่นสไลด์นะครับ ให้อ้าออก เอาสไลด์นะครับ ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวคลิปนะครับจะ ล็อกแผ่นสไลด์ไม่ให้เคลื่อนนะครับ จากนั้นเราจะใช้ mechanical stage นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับในการเคลื่อนที่วัตถุนะครับ ให้ตรงกับตัวแสง เพราะหลักการการใช้กล้องตัวนี้คือแสงต้องทะลุวัตถุนะครับ ถึงจะเห็นภาพเนาะเราก็ขยับนะครับ วัตถุที่เราต้องการศึกษาให้มาตรงกับตัวช่องแสงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะปรับตัวเลนส์ใกล้ตานะครับ ซึ่งกล้องนี้เป็นกล้องสองตานะครับ จะเห็นได้ว่ามีเลนส์ใกล้ตาอยู่สองอันเนาะเราก็ใช้มือนะครับจับตัว ปรับนะครับตัวกระบอกเลนส์ใกล้ตานะครับ ให้พอดีกับตัว กระบอกตาเรานะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีกระบอกตา กว้างยาวไม่เท่ากันเนาะก็ปรับนะครับให้ดูสบายตา หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ศึกษานะครับ สิ่งที่เราต้องการศึกษาเนี่ยเริ่มจากกำลังขยายที่ต่ำที่สุดก่อน ในกล้องตัวนี้นะครับ เลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยก็จะมีสี่กำลังขยายนะครับ คือสีแดงนะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ สีเหลือง สิบ เอ็กซ์ สีฟ้า สี่สิบ เอ็กซ์ และ สีขาว หนึ่งร้อย นะครับ เราจะเริ่มจากการปรับนะครับที่เลนส์ใกล้วัตถุ ที่ต่ำที่สุดก่อน ก็คือสีแดง สี่ เอ็กซ์ วิธีการปรับภาพนะครับ เราจะใช้ปุ่มปรับภาพซึ่งจะมีสองชนิดนะครับ ก็คือปุ่มปรับภาพหยาบ Coarse Adjustment Knob ปุ่มปรับภาพละเอียด Fine Adjustment Knob ที่กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ สี่ เอ็กซ์ เราจะสามารถใช้ทั้งปุ่มปรับภาพหยาบและปุ่มปรับภาพละเอียดได้ เริ่มต้นเราจะทำยังไงครับ เราจะใช้ปุ่มปรับภาพหยาบก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราหมุนปุ่มปรับภาพหยาบ สิ่งที่เคลื่อนก็คือ แท่นวางวัตถุ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ปุ่มปรับภาพหยาบ แท่นวางวัตถุจะเคลื่อนที่ ได้ เร็วนะครับ ถ้าอาจารย์ลองปรับปุ่มปรับภาพละเอียดดูนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่ออาจารย์ ปรับไป แท่นวางวัตถุ เคลื่อน ได้น้อยมากนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเริ่มปรับเนี่ยเราแนะนำ ให้เคลื่อนนะครับ stage นะครับขึ้นมา บนสุดก่อน นะครับ บนสุดก่อนอ่าอันนี้บนสุดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ดู ภาพ ค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆหมุนปุ่มปรับภาพหยาบจนเห็นภาพได้คมชัด เมื่อชัดแล้วนะครับ ให้ใช้ปุ่มปรับละเอียดปรับอีกครั้งหนึ่งให้ได้ชัดที่สุด ถ้าได้ภาพที่ชัดแล้ว เวลาเราต้องการศึกษาที่กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ สิบ เอ็กซ์ นะครับ ให้ใช้มือนะครับ จับที่แผ่นจานหมุนเลนส์หรือ revolving nose piece เคลื่อนไปนะครับ หมุนไปเลย นะครับ หมุนไปจนได้ยินเสียงคลิกนะครับ ซึ่งจะเป็นล็อกของตัวเลนส์ ใกล้วัตถุ ทีนี้นะครับ ที่เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย สิบ เอ็กซ์ เราจะไม่ใช้ปุ่มปรับภาพหยาบแล้วนะครับ ให้นิสิตเอามือจับเฉพาะปุ่มปรับภาพละเอียดเลย แล้วปรับนะครับ สิ่งที่เรากำลังศึกษาให้ชัด ซึ่งถ้าเกิดนิสิตปรับที่ สี่ เอ็กซ์ ชัดแล้ว บางทีเราแทบไม่ต้องใช้ปุ่มปรับภาพละเอียดเลย เมื่อภาพชัดแล้วนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิม ใช้มือจับที่ revolving nose piece ไปที่ เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย สี่สิบ ใช้ปุ่มปรับภาพละเอียดปรับภาพ นะครับ เมื่อได้ ภาพที่ชัดแล้วนิสิตก็บันทึกผล ถ้าต้องการเปลี่ยน นะครับ สิ่งที่ต้องการศึกษาจะทำยังไง วิธีการคือ ให้เริ่มจาก ใช้มือใช้มือจับ อ่า revolving nose piece นะครับ ไปที่เลนส์ใกล้วัตถุที่สั้นที่สุดก็คือ สี่ เอ็กซ์ ใช้มือจับปุ่มปรับภาพหยาบเคลื่อนแท่นวางวัตถุหรือ stage ลง จากนั้นใช้มือดันที่ knob จะเห็นได้ว่าที่คลิปนะครับที่ล็อกสไลด์จะอ้าออก ใช้มือจับที่สไลด์หยิบออก ในบางครั้งเราจำเป็นต้องศึกษาตัวอย่างด้วยเลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่าหรือ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ วิธีการคือเราจะต้องใช้ตัวน้ำมันที่เราเรียกว่า emulsion oil นะครับ ช่วยในการลดการกระจายของแสงจากวัตถุที่ส่องนะครับ ทำให้แสงส่องผ่านจากกล้องไปที่วัตถุได้มากขึ้น โดยการใช้มือจับที่แผ่นจานหมุนเลนส์นะครับ หมุน นะครับเลนส์ไปทางตามเข็มนาฬิกาเนาะ จากนั้นนะครับอาจารย์ก็จะหยด emulsion oil ลงไปบนกระจกปิดสไลด์ นะครับ หนึ่งถึงสอง หยด หมุนเลนส์ใกล้วัตถุที่กำลังขยาย หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ ไป ซึ่ง Emulsion Oil จะแทรกอยู่ระหว่างตัวเลนส์ กำลังขยาย หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กับตัวกระจกปิดสไลด์หรือวัตถุที่เราต้องการศึกษา ใช้ ปุ่มปรับภาพละเอียดในการปรับภาพให้ชัด เมื่อบันทึกผลเรียบร้อยแล้ว การเก็บตัวอย่างทำโดยใช้มือจับ แผ่นจานหมุนเลนส์ หมุนตามเข็มนาฬิกา ให้ไปที่เลนส์กำลังขยายสั้นที่สุดก็คือ สี่ เอ็กซ์ ใช้กระดาษเช็ดเลนส์ เช็ด ไปทางเดียวเพื่อซับ Emulsion Oil ออก เช็ดออกให้หมดนะครับ จากนั้นใช้ปุ่มปรับภาพหยาบเลื่อนแท่นวางวัตถุลง ใช้มือดันออกให้คลิปอ้าออก เลื่อนตัวอย่างออกจากแท่นวางวัตถุให้เรียบร้อย ถ้าเราใช้ กล้องจุลทรรศน์นะครับ ศึกษาสิ่งที่เราต้องการเสร็จแล้ว วิธีการจะเก็บกล้องทำยังไง คือเราจะต้องหมุนเลนส์ใกล้วัตถุให้มา ที่กำลังขยายต่ำที่สุด ก็คือเลนส์ที่สั้นที่สุด ที่ สี่ เอ็กซ์ นะครับ หลังจากนั้นก็ลด นะครับกำลังไฟลง ตรงนี้นะครับใช้ปุ่มนี้ลด หลังจากนั้นก็ปิดสวิตช์ ใช้มือจับที่ปลั๊กไฟถอดออก จากนั้น พันสายไฟให้เรียบร้อย เป็นการเสร็จขั้นตอนในการเก็บกล้อง